กำกิ๋นข้าวบ่ดีเต๊าก้ำก๋าง เตียวหนตางบ่ดีย่างอู้กัน ถ้าบ่ตุ๊กตึงบ่ดีสักวัน ลุกบ่ตั๋นบ่ดีโบ๊ะเสาบ้าน สวัสดีครับ พบกับคนเล่าไพรในหุบผาควายตาย ตอนที่ ยี่สิบสอง เหล่าคณะช่วยกันหาไม้ฟืนมากองเป็นกองใหญ่สองกอง เพื่อเผาร่างของสองพี่น้องสิงห์และสาง ที่สังเวยชีวิตให้กับเสือร้ายในครั้งนี้ เมื่อเผาร่างของสิงห์และสางเสร็จ จึงเก็บขี้เถ้าใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วใช้ไม้จุกปิดฝาไว้ หลังจากนั้นเหล่าคณะจึงพากันออกเดินทางต่อ เพราะไม่อยากอยู่บริเวณนี้แน่นอนว่า เสือสามตัวนั้นมันต้องหาวิธีแก้แค้นกลุ่มคณะเป็นแน่ ทุกคน รีบเร่งฝีเท้าเพื่อที่จะออกจากบริเวณนั้นโดยเร็ว ฝั่งสมิงร้ายทั้งสามได้กลับมาดูร่างสมิงสาวที่นอนตายอยู่ แล้วจึงคำรามขึ้นด้วยความโกรธแค้น แน่นอนว่ามันทั้งสามต้องตามรอยเหล่าคณะไปแน่ๆ ด้วยที่ว่าทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน แล้วยิ่งเร่งเดินทาง และอาหารก็ไม่ได้กินกันอีก ครูวิภาจึงเป็นลมเป็นแล้งลงไป โชคดีที่น้อยเลิงดึงแขนไว้ทัน ไม่งั้นหัวคงขมำคงฟาดพื้นแน่ๆ คุณวิภพ พักก่อนพักก่อน วิภาไม่ไหวแล้ว ฉันว่าพักที่นี่ก่อนเถอะ ถึงจะยังครึ่งวันอยู่ก็เถอะ พวกเรา เร่งกันจนเกินไป ครูวิภาอยู่ในอาการสลึมสลือเพราะเหน็ดเหนื่อยเกินไป เหล่าคณะจึงพักกัน คุณวิภพ เราพักก่อนตรงนี้แหละ ถ้ามันจะตามมาแก้แค้น พวกเราก็ให้มันมา ฉันไม่เชื่อว่าจะจัดการพวกมันไม่ได้หรอก ถ้าเราจะเร่งไปต่อไปแบบนี้ ก็เสี่ยงต่อการเป็นลมช็อก เพราะไม่ได้พักผ่อนกันอีก พักกันที่นี่ก่อนแล้วค่อยหาวิธีจัดการกับสมิงสามตัวนั้น ถ้ามันตามมานะ น้อยเลิง มันตามมาแน่ครับ และไม่แน่ มันอาจกำลังมองเราอยู่ในตอนนี้ก็ได้ครับ นายเลิศ อย่างที่น้อยเลิงว่าครับ เราอย่าประมาทไว้ดีที่สุด เพราะเราก็ได้เสียคนไปอีกสองคนแล้ว ทำเอาคนอื่นๆเสียขวัญกันไปหมด เพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องสร้างขวัญกำลังใจให้เหล่าลูกน้อง และเหล่าลูกหาบด้วยครับ ไม่งั้นพวกเขา จะต่อต้านเราและสติแตก แล้วมันจะไปกันใหญ่ครับ คุณวิภพ มันก็จริงของเลิศนะ เดี๋ยวรอวิภาตื่นก่อนค่อยปรึกษากันว่าจะทำอย่างไร และจะหาวิธีไหนจัดการกับมัน เพราะวิธีที่น้อยเลิงใช้มันคงจะรู้กันแล้ว และคงจะวางแผนหาวิธีรับมือพวกเราไว้แล้วแน่ๆวันนี้ก็พักกันตรงนี้แหละ ถ้ามันสามตัวมา ก็เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลย เมื่อได้พักผ่อนครูวิภาก็เริ่มอาการดีขึ้น คุณวิภพ เป็นไงบ้างลูก ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ครูวิภา ดีขึ้นมากแล้วค่ะคุณพ่อ แต่ก็ยังเวียนหัวอยู่บ้างค่ะ ทุกคนต่างหาข้าวปลากินกันเติมพลังให้ร่างกายและพักเอาแรง ส่วนมากก็พากันนอน มีเพียงกลุ่มของนายเลิศที่ระวังภัยก็เท่านั้น น้อยเลิงได้แยกมานั่งคนเดียวและจึงคิดว่าถ้าสมิงร้ายทั้งสามตัวนั้นบุกเข้ามาแก้แค้นจะใช้วิธีไหนรับมือมันดี เพราะวิธีเดิมมันคงจะรู้แล้ว มันคงไม่ประจันหน้าตรงๆ เหมือนเมื่อคืนแน่ๆมันคงจะใช้วิธีรบแบบซุ่มขย่ำเหยื่อแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องคิดหาวิธีแบบจัดการมันทีเดียวจอด ไม่งั้นมันคงปุบปุบโผล่แน่ๆน้อยเลิงได้คิดอยู่ในใจแต่ก็คิดไม่ออกว่าจะหาอะไรมาจัดการมันดี กันจองนายเลิศพรานเทิงหิงและแดง ก็ยังปรึกษากันอยู่เช่นนั้น ในระหว่างที่น้อยเลิงนั่งคิดไปคิดมา ก็คิดได้ว่าในร่างกายตนเองนั้นมีธาตุกายสิทธิ์คือเหล็กไหลอยู่ เหล็กไหลนั้นสามารถแก้อาถรรพ์ได้ทั้งปวง ถ้าตนภาวนาให้อำนาจเหล็กไหลช่วยปลุกเสกกระสุนกายสิทธิ์คงจะได้แน่ๆว่าแล้วจึงเดินไปหานายเลิศและกันจอง น้อยเลิง นายเลิศครับ ผมอยากจะขอกระสุนอากาศสักห้าเม็ด ผมจะลองเอาไปปลุกเสกครับ กันจองข้าขอลูกปืนสามศูนย์ขีดศูนย์หกจิม ข้าจะเอาไปปลุกเสก กันจองกับนายเลิศได้มอบกระสุนตนให้น้อยเลิงคนละห้าลูก เมื่อน้อยเลิงได้กระสุนแล้วจึงหลบไปนั่งคนเดียว แล้วหลังจากนั้นจึงเด็ดใบกล้วยป่ามาแล้วเอาลูกปืนวางบนใบตองทั้งหมด ทั้งกระสุนลูกซอง สามศูนย์ขีดศูนย์หก และ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร วางรวมกันแล้วจึงใช้มือจับใบตอง แล้วจึงภาวนาให้เหล็กไหลที่อยู่ในตัวตนนั้นปลุกเสกกระสุนเหล่านี้ สาธุสาธุ ธาตุกายสิทธิ์พญาเหล็กไหลที่ได้อยู่ในตัวข้าพเจ้าขออิทธิฤทธิ์ช่วยยะให้ลูกปืนเหล่านี้สามารถล้างอาถรรพ์ทั้งสิ้นทั้งปวง สาธุสาธุ เมื่อน้อยเลิงอธิษฐานเสร็จ ก็มีก้อนกลมดำผุดออกจากมือน้อยเลิงมาแล้วกระเด้งลงไปหากระสุนเหล่านั้น จากนั้นก้อนกลมดำนั้นก็ยืดออกเป็นเส้นยาวแล้วเลื้อยไหลไปมาบนลูกปืนอยู่สักพัก แล้วจึงพุ่งเข้ามือน้อยเลิงกลับไปดังเดิม น้อยเลิงคิดว่านี่คงจะเสร็จแล้วล่ะ จึงหยิบกระสุนไปให้กันจองกับนายเลิศ น้อยเลิง เอาเก็บไว้ใช้ยิงสมิงอย่างเดียวนะครับ อย่าหลงเอาไปยิงอย่างอื่น แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่า ต้องลองกันหน้างานครับ นายเลิศได้ได้ ลองกันสักตั้งให้มันรู้แล้วรู้รอดไป น้อยเลิง เราไม่ต้องไปตามหามันหรอกครับ เราแค่ทำเป็นไม่ระวัง เดี๋ยวพวกมันก็มาหาเราเองครับ เมื่อคุยกันเสร็จน้อยเลิงนายเลิศกันจอง ก็ได้บรรจุกระสุนเข้ารังเพลิงไว้ เวลาได้เดินต่อไปช้าๆจนเข้าช่วงเย็น ครึ่งวันนี้ทุกคนได้พักผ่อนกันเต็มที่จึงทำให้มีเรี่ยวแรงกันมากขึ้น ทุกคนใจจดใจจ่อรอดูว่าจะมีไอ้สมิงร้ายสามตัวนั้นมันจะโผล่มาเมื่อไหร่ เวลาค่ำคืนเริ่มมาเยือนเสียงแมลงเริ่มร้องแสดงว่าคงยังไม่มีอะไร เหล่ามือสังหารทั้งสามก็ยังคงเฝ้ารออยู่ต่อไป จนเวลาเริ่มดึกสงัดลง น้อยเลิงรู้สึกปวดเบาจึงลุกเดินออกจากแคมป์ไปเพื่อให้ลับตาคน เมื่อน้อยเลิงได้ปลดเบาเสร็จ จังหวะกำลังจะหันกลับมานั้นก็มีสมิงหนึ่งตัวกระโจนใส่น้อยเลิงจนน้อยเลิงหงายหลังลงไป และทำให้ปืนหลุดมือไปในทันที เมื่อสมิงร้ายตัวนี้ มันเห็นน้อยเลิงเสียท่ามัน จึงกระโดดเข้าขย่ำน้อยเลิงต่อ แต่จะกัดอย่างไรก็ไม่สามารถเข้าเนื้อหนังของน้อยเลิงได้เลย เพียงเป็นรอยจ้ำแดงก็เท่านั้น เมื่อมันรู้สึกถึงอะไรสักอย่างในตัวน้อยเลิง มันจึงหันกลับแล้วกำลังจะวิ่งหนี แต่นายเลิศนั้นวิ่งมาพอดีเพราะได้ยินเสียงต่อสู้กัน นายเลิศยกอาก้าประทับบ่าแล้วจึงลั่นไก เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรออกไป รอบนี้ไม่เป็นดังเช่นเดิม กระสุนเจาะทะลุหน้าผากสมิงร้ายตัวนี้ ล้มฟุบลงทันทีจากนั้นนายเลิศจึงเดินไปดึงน้อยเลิงขึ้นมา เป็นอะไรมากไหมน้อยเลิง ไม่เป็นไรครับโชคดีที่มันกัดไม่เข้า ปืนผมหลุดมือเพราะมันกระโจนใส่ ผมเลยมวยไทยใส่เลยสิครับ ดีที่คุณเลิศมาทันเวลาพอดี นายมีของดีอะไรกันแน่ ถึงทำให้เสือกัดไม่เข้า สุดยอดเลยนายนี่ แล้วทั้งสองจึงเดินไปดูร่างสมิงร้ายตัวนั้น รอบนี้เป็นร่างผู้ชาย วัยกลางคนครึ่งท่อนไม่ใส่เสื้อผ้า นายเลิศ ฉันว่าไอ้ตัวนี้คงจะเป็นผัวของไอ้ที่โดนของของน้อยเลิงฆ่าตายเมื่อวันนั้น มันคงจะใจร้อนมาแก้แค้นให้เมียมัน แสดงว่าอีกสองตัวคงเป็นสมิงแก่พ่อแม่มันแน่ อะไรกัน ที่ทำให้มันเป็นสมิงกันทั้งครอบครัวแบบนี้ ไม่นานกันจองและเหล่านายจ้างก็เดินมา คุณพิภพ เป็นไงบ้าง เสร็จไปหนึ่งครับกระสุนปลุกเสกน้อยเลิงได้ผลครับ นายเลิศตอบกับคุณพิภพไป ดีแล้วเราจะได้จัดการมันให้หมดถ้าอีกสองตัวมันได้เข้ามา แต่สุดยอดก็น้อยเลิงนี่แหละครับ โดนมันซุ่มขย่ำแต่เป็นเพียงแค่รอยฟกช้ำก็เท่านั้น ต้องเรียกพรานไพรผู้เจนจัดวิชาแล้วล่ะครับคุณพิภพ ก็จริงนะตั้งแต่เดินทางมาถ้าไม่มีน้อยเลิง ไม่รู้พวกเราจะเป็นเช่นไร น้อยเลิง ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ผมก็แค่โชคดี ที่ได้ร่ำเรียนวิชามาก็เท่านั้นครับ เรากลับไปแคมป์กันดีกว่าครับ ได้ได้ได้กลับแคมป์กัน เมื่อกลับมาถึงแคมป์ ครูวิภาก็เห็นรอยฟกช้ำจากรอยเขี้ยวเสือในตัวน้อยเลิง จึงเข้าไปหาพร้อมยาหม่อง ครูวิภา น้อยเลิง มา วิภาทายาหม่องให้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทาเองก็ได้ ครูวิภา เมื่อได้ยินแบบนั้น ก็ทำสีหน้าไม่พอใจใส่น้อยเลิง จนทำให้น้อยเลิงยอมให้ครูวิภาทายาให้ไม่มีใครเห็นหรอกคุณอยู่หลบกลุ่มซะขนาดนี้ และอีกอย่างเลิกทำตัวห่างเหินกับวิภาได้แล้ว น้อยเลิงนั่งฟังครูวิภาบ่นอยู่อย่างนั้น และได้แต่ยิ้มแห้งๆตอบรับคำบ่นไป คืนนี้พระจันทร์ไม่มืดมาก ทำให้เห็นบริเวณรอบข้างได้ชัดเจน ในระหว่างที่ครูวิภาได้ทายานั้นน้อยเลิงก็เห็นเงาตะครุ่มตะครุ่มหมอบต่ำลำตัวยาวคลานตามกันมา น้อยเลิงจึงมั่นใจได้ว่า นี่คงจะเป็นสมิงร้ายสองตัวที่เหลือ คงย่องเข้ามาแก้แค้นแน่ๆ จึงใช้มือปิดปากครูวิภาไว้ แล้วจึงกระซิบข้างหูไปว่า เงียบๆครับ สมิงสองตัว มันกำลังคลานเข้าใกล้แคมป์ครับ อยู่ใกล้ๆผมไว้ ครูวิภาได้ยินอย่างนั้น จึงเงียบทันที น้อยเลิงได้จับปืนไว้ในท่าเตรียมพร้อม แล้วพาครูวิภาย่องเข้าแคมป์ไป พอถึงแคมป์ ในแคมป์ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้อยเลิงจึงเดินไปกระซิบ นายเลิศกับกันจองว่าตนได้เห็นเสือสองตัว ย่องเข้ามาใกล้ปาง ตอนตนได้นั่งอยู่ข้างนอก เหล่ามือฉมัง จึงพากันทำตามปกติเพื่อให้มันตายใจเพื่อให้มันย่องเข้ามา เวลาได้ผ่านไปราวๆสองชั่วโมงก็บังเกิดมีเงาย่องเข้ามาแล้วหมอบลงบริเวณหลังที่คุณวิภพอยู่ นายเลิศกันจอง น้อยเลิง ผู้เฝ้าคอยมองสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ได้เห็นทุกกริยาบถของสมิงร้ายทั้งสองตัว ไม่นานนัก เสียงกระสุนลูกโดดปลุกเสกของลูกซองแฝดน้อยเลิงและเสียง สามศูนย์ศูนย์หก ของกันจองก็ดังไล่เลี่ยกันมา เพียงเสี้ยววินาทีเพียงเท่านั้น เสือสมิงร้ายสองตัวนั้นก็ได้ถูกกระสุนปลุกเสกจากอานุภาพเหล็กไหลที่อยู่ในตัวน้อยเลิงแม้จะเป็นวิญญาณเสือร้ายแต่ก็ยังมีความนึกคิดเป็นสัตว์จึงต้องมาจบชีวิตด้วยมือเหล่าคณะสำรวจสายแร่ทองคำแต่ที่แปลก เสือสองตัวนี้ไม่ได้กลายร่างกลับเป็นคนครึ่งท่อนเหมือนสองตัวที่ผ่านมา อาจเป็นเพราะมันแก่แล้วก็ได้ คุณวิภพได้สั่งให้ลูกน้องคนอื่นลากซากเสือออกไป ไว้ห่างจากแคมป์ แล้วจึงพากันพักผ่อนเพราะระแวงมาตลอด จนทำให้ร่างกายล้า เหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ได้คลี่คลายลงทำให้กลุ่มลูกน้องคนอื่น กับลูกหาบลดความตึงเครียดลง เวลาได้เดินผ่านไปช้าๆจนสว่าง รอบนี้เหล่าคณะไม่รีบมาก ต่างพากันทำธุระส่วนตัว หากับข้าวกับปลากินกันปกติ เมื่อทุกคนหาอาหารใส่ท้องกันแล้วจึงตั้งขบวนออกเดินทางกัน เมื่อเดินทางไปเรื่อยๆสภาพป่าก็เปลี่ยนแปลงเริ่มเป็นป่าดินแดงมีก้อนหินใหญ่เป็นหน้าผาเป็นต้นสนและโปร่งเป้ง ซึ่งลักษณะคล้ายกับบริเวณหุบผาควายตายตามขอบสันดอยก็เริ่มมีรอยควายป่าวัวแดงกระทิง เดินเป็นทางจนตามขอบสันเป็นดินยุบลงไป เพราะมหิงสาเหล่านี้ใช้เส้นทางนี้บ่อยเป็นประจำ นายเลิศ เราคงจะเข้าใกล้หุบผาควายตาย ดูจากบริเวณนี้มีแต่รอยอัวแดงกระทิงเต็มไปหมดเลยครับ คุณวิภพ ดีดี ฉันก็อยากเห็นเต็มที่แล้ว ว่าจะเป็นจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า คุณเกริก ใกล้จะได้เห็นกองกระดูกทองคำที่ว่ากันแล้ว ถ้าพวกเราเจอแล้วให้ลูกหาบหาบกลับไปให้หมดเลย ถ้าไม่หมดเอาไปให้ได้มากให้เยอะที่สุด ด้วยคำพูดของคุณเกริก ทำให้หลายๆคนไม่ชอบใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เพราะขนาดลูกน้องคนสนิทตายไปสองคนคุณเกริกยังไม่มีท่าทีที่จะรู้สึกเสียใจเลยสักนิด ในระหว่างที่ทุกคนกำลังพร่ำเพ้อกันอยู่ ก็เกิดเสียงป่าแตกมาทางกลุ่มคณะ และไม่นานก็มีฝูงควายป่าราวๆสิบกว่าตัว วิ่งพุ่งเข้ามา เหล่าคณะจึงระเบิดกระสุนสารพัดชนิดออกไป แต่มันก็ไม่สามารถหยุดยั้งควายป่าจำนวนมากที่กำลังกรูเข้ามา ทำให้สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของทุกคนตื่นขึ้น วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงทิ้งกล่องสัมภาระที่หาบมาไว้คุณวิภพคุณวิภานายเลิศน้อยเลิงได้วิ่งไปทิศทางเดียวกัน กันจองแดงพรานเทิงสามคนนี้ได้วิ่งไปอีกทางหนึ่ง ทุกคนต่างกระเจิดกระเจิงกันไปหมดเมื่อหลบพ้นอันตรายแล้วทุกคนต่างมารู้ตัวทีหลังว่าพวกตนนั้นได้พลัดหลงกัน คนที่หลบไปใกล้สุดก็เป็นคุณเกริกหิงเจ้าเด่นและเหล่าลูกหาบซึ่งได้เดินกลับมาหาสัมภาระได้ถูก และได้รอกลุ่มของกันจองกับกลุ่มคุณวิภพ เมื่อรอเป็นเวลานานจนทำให้คุณเกริกมีความคิดแย่ๆขึ้นมา คุณเกริก นี่ไอ้หิง แกนำทางต่อเลยถ้ายังรอพวกนั้นอยู่คงทำระยะทางได้ช้าแน่ๆหิง บ่ได้ครับ จะได้เฮาก็ต้องรอนายวิภพและคนอื่นๆไปพร้อมกันครับ คุณเกริก ฉันบอกให้แกนำทางไปไม่เข้าใจหรือไงวะ หิง ผมมาเป็นลูกน้องนายวิภพบ่ใจคุณ ดีดีดี ได้ แกไม่ต้องนำทางพวกฉันก็ได้แต่แกต้องเอาแผนที่มาให้ฉัน แล้วแกจะไปไหนก็ไป จะไปตามเจ้านายแกก็เชิญ หิง ผมบ่สามารถฮื้อได้ครับ เมื่อนายเกริกได้ยินหิงพูดแบบนั้นก็เกิดบันดาลโทสะ ยกจุดสองสองสามไรเฟิลจี้เข้าอกหิง ถ้าแกไม่ให้แผนที่ฉันแกเชื่อไหมว่าฉันน่ะ กล้าฆ่าแกทิ้งนะไอ้หิง หิงทำอะไรไม่ถูกจึงได้แต่ยืนนิ่ง คุณเกริก ไอเดน แกไปเอาแผนที่มา เมื่อได้แผนที่จากหิงมาแล้ว คุณเกริกจึงเสนอเงินจ้างเหล่าลูกหาบและลูกน้องของคุณวิภพคนอื่นที่ไม่ใช่คนสนิทโดยให้มากกว่าคุณวิภพ แล้วจึงดูแผนที่ เดินทางเข้าสู่หุบผาควายตาย ส่วนหิงนั้น ก็ได้เอาของของตนออกตามหากลุ่มคุณวิภพ ที่กระเจิดกระเจิงไป คุณวิภพไม่รู้ว่าตนนั้นกำลังถูกหักหลังจากหุ้นส่วนหนุ่มอย่างคุณเกริก จึงมีความห่วงใยอยู่ ทางฝั่งของกันจองแดงพรานเทิง ก็พยายามหาทิศทางที่จะกลับไปรวมกลุ่มแต่ก็ไม่รู้ว่าตนนั้นได้วิ่งมาทางไหน เพราะตอนนั้นคิดกันแค่ว่าต้องเอาชีวิตรอดจึงไม่ได้สังเกตอะไรเลยได้แต่วิ่งหนีคมเขาควายป่าฝูงใหญ่ แต่ถึงอย่างไร ฝั่งกลุ่มคุณวิภพและกันจอง ถ้ากลับไปถูกจุดที่โดนฝูงควายป่าไล่ขวิด ก็คงไม่เจอทีมของตนแล้วล่ะเพราะตอนนี้คุณเกริกได้ซื้อทีมคุณวิภพไปแล้ว และยังยึดเอาแผนที่ไปแล้วด้วย คุณวิภพ เลิศ เราคงจะหาทางกลับไปที่เดิมไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว ไม่รู้ทุกคนจะเป็นอย่างไร ใช่ครับ ตอนพวกเราวิ่งหนีก็ไม่มีใครได้ดูทิศทางกันเลย รู้ตัวอีกที ก็พลัดหลงกันไปแล้ว น้อยเลิง เอาอย่างนี้ดีไหมครับ เราหาที่พักผ่อนกันก่อนครับ เราล้ากันมากแล้ว พรุ่งนี้ค่อยหาวิธีแก้ปัญหากัน ตอนนี้เราต้องเก็บแรงไว้ พวกเรารักษาชีวิตไว้ได้ก็ดีเกินพอแล้วครับ ลองคิดดู ถ้าเราไม่พลัดหลงกัน พวกเราคนใดคนหนึ่ง อาจตายด้วยคมเขาควายแหลมๆของฝูงควายป่าจำนวนมากไปแล้วครับ ลักษณะเหมือนมีอะไรไม่อยากให้เราเข้าใกล้หุบผาควายตายเลยครับ ตั้งแต่ขึ้นลำห้วยนั้นมา เราก็เจอแต่อันตรายติดๆกันมาเลย นายเลิศ ใช่ครับ ผมก็คิดแบบน้อยเลิงเลย น้อยเลิง ข้างล่างเหมือนมีร่องน้ำเล็กๆ แล้วก็มีกล้วยป่าขึ้นเต็ม ดูเหมือนจะชุ่มเย็น ผมว่าคงจะมีน้ำไหลอยู่ เราลองลงไปดูกันเถอะ ทั้งสี่คนได้เดินลงไปยังร่องน้ำที่น้อยเลิงบอก เมื่อเดินไปถึง ก็พบว่ามีน้ำไหลรินๆอยู่และใสมาก แต่บริเวณนั้นมันรกไปหน่อย จึงต้องพากันไปพักตรงดงกล้วยป่า เพราะดูไม่ค่อยรก เพราะกล้วยป่าได้บังแสงทำให้แสงส่องลอดไปยังหญ้าข้างล่างน้อย จึงทำให้หญ้าใต้ป่ากล้วยไม่เติบโต แล้วจึงตัดต้นกล้วยบริเวณนั้นที่จะพักออกให้โล่งพอพักได้ จากนั้นจึงช่วยกันหาฟืนมาก่อไฟ ยังโชคดีที่ทั้งสี่มีกระเป๋าเป้ติดหลังมา คนละกระเป๋า ซึ่งบรรจุของจำเป็นเล็กๆน้อยๆไว้ ให้พอใช้ยามจำเป็นได้ ถัดมาทางฝั่งของกันจอง แดง พรานเทิง ก็รู้ดีแล้วว่าไม่สามารถกลับไปทางเดิมได้อีก และรู้ดีว่าพลัดหลงกันแล้ว ตอนนี้ทำได้เพียงคือต้องหาที่พักเก็บแรง เพราะใกล้ค่ำแล้ว โชคดีที่กันจอง แดง พรานเทิง ต่างคนต่างพกเสบียงไว้ จึงไม่ได้หาอาหารกันในเย็นนี้ ณ ตอนนี้ทั้งสองกลุ่มไม่มีใครรู้เลยว่าทีมคณะนั้นได้ถูกนายเกริกหักหลังไปแล้ว มาดูกันว่าเราคณะคุณวิภพและกันจองจะกลับมารวมตัวกันได้ไหม แล้วพบกันใหม่ในหุบผาควายตาย ตอนที่ ยี่สิบสาม สวัสดีครับ